สวัสดีจ้ะ มาเว้ากันมื้อนี้พี่น้องพวกเจ้ากินเบิ่งแก้วกาแฟข่อยขอประทานโทษด้วยค่ะข่อยยกแก้วกาแฟพวกเจ้าเบิ่งกันแก้วกาแฟนางเอกกิน ขาดกาแฟบ่ได้ขาดกาแฟได้ตายคักๆพี่น้องเอ้ยอันเว้าเรื่องฟังทางนี้ผู้หญิงเฮาผู้หญิงเฮาฟังทางนี้ข่อยก็เว้ามาตลอดหนูนาสวีเดนเนี่ยบอกตลอดเว้าให้ฟังตลอดให้คิดเอาเบิ่งเอายังมีอีกอยู่ยังเป็นอีกอยู่ยังมีคนหลงแบบนี้อีกอยู่ติเฮาอย่าไปหลงแบบนี้เฮาอย่าไปเชื่อแบบนี้มันเป็นเรื่องนิยายน้ำเน่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้มันบ่แม่นเรื่องจริงก็คือ <coughs> เขาส่งของไปให้ข่อยเคยเว้าหลายเทื่อแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะแฟนคลับเก่าๆเนี่ยข่อยเว้าหลายเทื่อแล้วและตอนเนี้ยเยอะมากค่ะเยอะมากที่ติดต่อมาหาข่อยมาปรึกษาข่อยเยอะมากๆค่ะข่อยก็เลยหยิบยกขึ้นมาเว้าอีกครั้งหนึ่งนะคะบ่ได้ไปเอ่ยชื่อผู้ใดบ่ได้ไปอันนี้ผู้ใดไม่ใช่เรื่องของแม่ใหญ่นีแม่ใหญ่นีจะให้คำปรึกษาในที่เราคุยกันจบยายนีไม่ต้องไปบ่มีไปเอ่ยทรงเอ่ยชื่อผู้ใดนะคะสิเว้าให้เข้าใจฮู้กันผู้หญิงเฮาคนที่ยังบ่ทันได้รู้สังคมล่วงลึกอีหยังจังใดเป็นจังใดมาจังใดความก้าวไกลหูตาเปิดกว้างฝรั่งส่งของไปให้เฮาต้องเสียภาษีไหมหนูจะไปเอาของฉันจะไปเอาของค่าเสียภาษีสามหมื่นกว่าบาทไม่รู้ของในกล่องมันมีอะไรตกลงฉันโดนหลอกไหมแม่ยายนี้เขาส่งของมาให้ข่อยเขาเสียข่อยไปจ่ายค่าบ้านโอ้ยเขาเสียข่อยไปจ่ายค่าของเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเขาเสียข่อยไปจ่ายค่าอันนั้นค่านี่เขาคบกันมาจังซั่นจังซี่นะคะข่อยสิบอกดังนี้ค่ะส่งของจากเมืองนอกไปเมืองไทยที่จะต้องเสียภาษีถ้าเขาซื้อรถเบนซ์ให้โอเคเสียรถภาษีนะคะแต่ของปกติในกล่องที่เขาส่งจากเมืองนอกไปเมืองไทยไปต้องเสียภาษี สามหมื่น บาทนะพี่น้องเสียภาษี สามหมื่น บาทเขาโทรไปเขาบอกให้ไปเสียภาษีข่อยก็สิย้ำอีกนะคะสำหรับถ้าศุลกากรเพิ่นสิให้เฮาไปเสียภาษีค่าของนะคะเขาบ่โทรไปหาเฮาเด้พี่น้องเขามีใบ เขาอาจจะโทรไปก็ได้ไม่มีภาษีมันมีของมาหาเจ้าเจ้ามาเอาภาษีเจ้ามาเอาของเด้อต้องแต่ว่าต้องเสียภาษีของสิ่งนั้น อันมีคนส่งมาให้เจ้าเจ้ามาเสียภาษีอยู่หม่องกลุ่มมันเลยในกรุงเทพเลย หรือเขาจะมีใบมาให้แขกไปให้พวกเจ้าเสียภาษี คือจังข่อยอยู่ประเทศสวีเดนเสียภาษีนี่ เขาสิมี ใบการเสียภาษีแจ้งมาหาเขาบอกยอดกันว่าเขาจะมีที่มาที่ไปแหล่งมาจากไหนตรงนั้นเขาก็เบิ่งแล้วอ๋อของรัฐบาลแท้แน่นอนเขาจังเสียมันบ่มีโซโบเซเบโทรมามึงมาเสียภาษีตรงนี้กูยืนอยู่ตรงนี้มาเสียภาษีให้กู อันนั้นมันบ่มีเด้พี่น้อง เขาโทรศัพท์ไปบอกมาเสียภาษีนะ ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานเสียภาษี เธอมาเอาของของเธอ มีคนมีแฟนเธอส่งของมาจากเมืองนอก เอาเงินมาเสียค่าภาษีด้วยสามหมื่นนะพี่น้อง นั่นละพวกเจ้าถูกหลอกแล้วจ้าพวกเจ้าถูกหลอกแล้วนะคะบ่ผู้ใดก็สิโทรหาเจ้ามาเสียภาษี อยู่ประเทศสวีเดนสิโทรให้ข่อยไปเสียภาษี เขาบ่โทรก็บ่โทรให้ข่อยไปเสียภาษีเด้พี่น้อง เข้าใจไหมคะ เออแล้วประเด็นของมันคือ คนที่เขาสิส่งของไปให้เขาที่เมืองไทยน่ะ มีอยู่แค่หนึ่งผัวเราแท้ๆที่มีลูกด้วยกัน ที่นอนเซิงกันมา มีลูกมีเต้านำกันมา ผัวเราเป็นตัวเป็นตนมาทำงานอยู่เมืองนอก ส่งของไปให้เรา กับพ่อแม่ที่เบ่งเราออกมาจากช่องคลอดอยู่เมืองนอก ส่งของไปให้เรา คนสองคนแค่สองกลุ่มนี่สองคนเท่านั้น ที่ที่ซึ่งส่งของของจากเมืองนอก ไปให้เฮาถึงเมืองไทย เพราะอีหยังเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เขาเป็นผัวเขา เขาเป็นแม่เราเขาเป็นพ่อเราจริง ๆ ของสิ่งนั้นมันได้แท้ๆนอนๆนะคะ แล้วมันก็บ่มีดอกไปเสียภาษีสามหมื่นสี่หมื่นบาท แล้วโทรศัพท์ไปหาเจ้ามาจ่ายเงินอยู่หม่องนี้ต้องเสียภาษีไม่ใช่นั่นข่อยสิขับรถไปเอาเงิน ค่าภาษีกับเจ้าอยู่บ้านบ่มีพี่น้องถูกหลอกแล้ว เป็นหยังคือโลกแคบแท้เป็นหยังคือบ่พากันเบิ่งอ่านหนังสือพิมพ์เป็นหยังคือบ่เบิ่งโลกออนไลน์เล่นเฟซบุ๊กอันเนี้ยนะสิบอกให้นะอย่าไปเสียเงินบางคนไปเสียเงินแปดหมื่นให้เขาเซาแม้กระทั่งนาไปให้เขาเสียเงิน เขาโทรศัพท์บอกให้ไปจ่ายจ่ายภาษีไปเอาเงินแปดหมื่นไปให้เขาได้จังใดป้าดอีพ่ออีแม่ก็เงินหกหมื่นห้าหมื่นสิเอาไปให้เขาได้จังใดพี่น้องฝรั่งนี่ มันบ่มีทางดอกที่มันจะส่งเงินที่ไม่รู้จักเราเป็นตัวเป็นตนเป็นผัวเป็นพ่อเป็นแม่ ที่จะส่งเงินให้เขาสามหมื่นสองแสนสามแสนไปให้คุณ โดยที่ผู้หญิงคนคนนั้น ไม่ใช่เมีย ไม่ใช่แม่ แล้วก็ไม่ใช่บ่แมนบ่แม่นเมียบ่แม่นแม่ไม่ใช่มีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งแบบเป็นผัวเมียกัน เป็นพ่อแม่กัน มันบ่มีพี่น้องฝรั่งเขาไม่เสียแม้กระทั่งเงินบาทเดียวเด้อค่ะ ยิ่งฝรั่งรวยๆนี่เขายิ่งไม่ฝรั่งรวยๆหรือเป็นฝรั่งแบบใดก็ตามเขาบ่ส่งเงินให้คนพี่น้องเขาไม่ส่งเงินให้ใครเงินของของเขาเขาหาเงินอยู่เมืองนอกส่วนเขาสิได้อยู่สิได้กินค่าครองชีพอีหยังเขาก็แพงเขาจะไปส่งเงินให้คนให้คุณเหรอสองแสนสามแสนไปเสียภาษีเขาจะซื้อของให้คุณแหวนเพชรวงละแปดแสนเก้าแสนส่งจากเมืองนอกมาให้คุณเหรอมันไม่มีมันไม่มีจ้าตายไปสิบศาสตร์กับบ่หาบ่พอมันบ่มีพี่น้องนะนอกจากบักที่มันอยู่เมืองนอกเนี่ยพญาอินเดียเนี่ยส่งเงินไปข่อยแม่ข่อยอยู่เมืองนอกเนี่ยข่อยอยู่เมืองนอกเนี่ยข่อยส่งเงินไปลูกข่อยเนี่ยข่อยส่งเงินไปให้แม่ข่อยเนี่ยมันจังของจริงแล้วคนบุคคลคนนั้นที่มันส่งเงินไปให้เจ้าเนี่ยเราบ่รู้จักมันบ่มีอีหยังเนี่ยเพียงแต่รู้จักกันในออนไลน์หน้าตาเขาเป็นจังใดโปรไฟล์เขาขี้ตั๋วก็ได้คุยกันเฉพาะใน เฟซบุ๊กหน้าตาเป็นโตเป็นตนแท้ๆเนี่ยก็ยังบ่เคยรู้จักกันกับมันโปรไฟล์หล่อๆเอาผู้ใดหล่อๆลงก็ได้นี่มันเป็นมันเป็นออนไลน์ที่ตื้นๆแบบนั้นน่ะเขาต้องมีกลิ่นเขาต้องมีไหวพริบมันบ่แม่นนึกภาพออกนะคะเหตุผลมันแค่นี้แหละประเด็นของมันประเด็นของมันมีแค่นี้เหตุผลถ้าบ่แม่นผัวเราแม่เราส่งเงินไปให้ลูกคือยังข่อยคือยังผัวข่อยส่งเงินไปข่อยอยู่เมืองนอกโอ้ยอยู่เมืองไทยจังซี่มันต้องมีความสัมพันธ์ระดับนั้นนะคะเป็นคนอื่นนี่ที่ส่งเงินไปให้เวิร์นเวิร์นสามแสนอันเพชรกะลัดหนึ่งทองสิบบาทแล้วเธอไปเสียภาษีเนี่ยถือเขาหลอกไปโดนเขาหลอกอีกแล้วน้องแก้วไม่เข็ดนั่นล่ะอย่าหุดอยู่ใต้กีอยู่ใต้อันซอกหม่องใดอยู่หม่องใดกะตื่นเด้อบัดทีเนี่ยเซาเด้ออย่าให้เว้าอีกเด้อมันมันมันตื่นตื่นนึกภาพออกแม่นบ่ค่ะข่อยข่อยหวังดีข่อยเว้าจะให้ทะลุทะลวงหัวใจมันเป็นมันเป็นคำเว้าที่ตื้นๆของซุมที่มันไปหลอกเขาเขาต้องฉลาดกว่ามันแล้วโอเคนะคะพวกเจ้าอย่าไปยุคอยู่ในยุคที่มันตื้นๆขึ้นมาเพียเขาขึ้นมาฮอดไสแล้วยังไปอยู่พุ่นอยู่โอ๊ยเนาะข่อยหวังดีข่อยเว้าแบบให้รู้ทะลุทะลวงหัวใจโอเคเนาะค่ะ <laughs> ข่อยก็ย้านพวกเจ้าดอกข่อยสูนแทนแหมโทรเอาเงินไปเขาสิเอาเงินไปเขาก็โทรมาสิเอาเงินไปเขานั่นน่ะบังเงินไปเขาแปดมึงขายนะจำเอานะไปจำมันเป็นผู้ใดบ่กันเราบ่ทันเห็นหน้ามันจักมันเป็นผู้ใดฮู้จักแต่ใน Facebook โปรไฟล์หน้าหล่อๆผู้ใดก็เฮ็ดได้หน้าหล่อๆเนาะพี่น้องรูปก็บ่เคยเห็นกันเอ้ย อยากได้ผัวฝรั่งอยากจีบฝรั่งนะฝรั่งกะอยากจีบฝรั่งก็ไปหม่องมัน ไปป่ามันหม่องบักซิเมืองฝรั่งอยู่หม่องใดสมัยนี้คนเขาบ่มานั่งดูถูกบ่มาหยังดอกแล้วกะบ่มีผู้ใดมานั่งดูถูกกันฝรั่งเขาก็บ่ดูถูกคนเฮาเว้าภาษาอังกฤษเป็นเฮา เอออยากมีผัวฝรั่งก็คือจั่งเฮามีผัวคนไทยเนี่ยล่ะ พี่น้องเออเฮานั่งอยู่บ้านอยู่ซื่อๆเฮาอยากได้ผัวฝรั่งเฮาไปหาในอินเทอร์เน็ตหรืออิหยังซี้มันก็เป็น อันนั้นก็คือว่าเป็นดวงดวงของที่เขาได้ผัวดีก็มีเป็นอาจจะเป็นดวงเขาก็ได้แต่ส่วนน้อย เด้อค่ะส่วนน้อย เอามาแล้วก็สิ แขวเหลียงๆบ่เคยพ้อหน้ากันพวกเจ้าก็สิเอาอยู่ที่ขี้แขวเหลียงเหม็นๆเฒ่าๆเอามาไว้กับเฮาเอามาเอามาอยู่นำเมืองนอกอาหารไทยก็บ่ได้กินพาเข็นแตรถไปซื้ออันละสิบโครน ผักอันดีๆก็บ่ได้กินไปซื้อตั้งแต่ของถูกๆมาเซาตู้เย็นไว้สิบโครน อันนี้พูดให้เห็นภาพบ่ได้หมายความว่าฝรั่งไม่ดีฝรั่งมีทั้งดีทั้งไม่ดีเหมือนคนไทยทุกชาติเขามีทั้งดีทั้งไม่ดี เนาะค่ะ ตา จมูกแตะต้องสัมผัสได้ อยากกินบักสีดาก็ต้องไปป่าบักสีดามัน ในตัวพี่น้องอยู่เมืองนอกเขาสิไปลอยๆกันเขาก็ไปมองผับมองบาร์มันพี่น้องเออตรงที่ผับตรงที่บาร์ไปนั่งกินนั่งดื่มกันเขาอยากมีผัวคนไทยเขาก็ยังไปผับไปบาร์ แล้วที่เหลือนั้นก็แล้วแต่พวกคุณสองคนจะจัดการกันเองสัตว์นะลูกนะคะพี่น้องเขาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เรื่องอย่างสี่มันบ่มันบ่มันบ่แม่นเรื่องแปลก มันขึ้นอยู่กับเราจะคบกันไปด้วยกันได้ไหมแค่นั้นจุดมุ่งหมาย เออโอเคเนาะค่ะ <laughs> ไปแล้วจุบจุบจับจับจุบจุบสาวเหนือ ไปใส่บ่ค่อย